สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะนำมา อ่านหนังสือกันนะคะ วันนี้มาดูแนวข้อสอบระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยงานสารบรรณ พศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะคะ มีทั้งหมด เก้าสิบ ข้อนะคะ เดี๋ยวเริ่มเลยนะคะ ข้อหนึ่ง ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยงานสารบรรณ พศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก ใช้บังคับตั้งแต่เมื่อใด ตอบ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ข้อสอง ส่วนราชการใดมีความจำเป็นที่จะต้องปฏิบัติงานสารบรรณนอกเหนือไปจากที่ได้กำหนดไว้ในระเบียบว่าด้วยงานสารบรรณ ต้องทำความตกลงกับผู้ใด ตอบปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ข้อสาม ข้อใดอยู่ในความหมายของคำว่างานสารบรรณ ตอบ การจัดทำ การรับ การส่ง การเก็บรักษาเอกสาร การยืม การทำลายเอกสาร ข้อสี่ ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยงานสารบรรณ พศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก ใช้บังคับแก่ส่วนราชการใด ตอบกระทรวงทบวง กรม สำนักงาน และหน่วยงานอื่นใดของรัฐ ข้อห้า ผู้มีอำนาจตีความและวินิจฉัยปัญหาเกี่ยวกับการปฏิบัติ ตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยงานสารบรรณ พศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก คือข้อใด ตอบปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ข้อหก การตีความ การวินิจฉัยปัญหา การแก้ไขเพิ่ม การภาคผนวก และจัดทำคำอธิบาย ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยงานสารบรรณ ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี จะขอความเห็นจากใคร ตอบคณะกรรมการพิจารณาปรับปรุงและพัฒนา ข้อเจ็ด ข้อใดเป็นความหมายของหนังสือ หนังสือที่มีไปมาระหว่างส่วนราชการ หนังสือที่ส่วนราชการมีไปถึงหน่วยงานอื่นใดซึ่งมิใช่ส่วนราชการ หนังสือที่หน่วยงานอื่นใดซึ่งมิใช่ส่วนราชการมีมาถึงส่วนราชการ หนังสือที่บุคคลภายนอกมีมาถึงส่วนราชการ ข้อแปด หนังสือราชการมีกี่ชนิด ตอบ หก ชนิด ข้อเก้า ข้อใดเป็นชนิดของหนังสือราชการ คือหนังสือภายนอก หนังสือภายใน หนังสือประทับตา หนังสือสั่งการ หนังสือสั่งการ หนังสือประชาสัมพันธ์ หนังสือที่เจ้าหน้าที่ทำขึ้นหรือรับไว้เป็นหลักฐาน ข้อ สิบ หนังสือภายนอกคือหนังสือตามข้อใด คือหนังสือที่ติดต่อราชการเป็นแบบพิธี ข้อ สิบสอง หนังสือภายนอกในส่วนของส่วนราชการเจ้าของหนังสือต้องกรอกรายละเอียดเรื่องใด ลงชื่อส่วนราชการ ลงชื่อสถานที่ราชการ ลงชื่อคณะกรรมการซึ่งเป็นเจ้าของหนังสือ ข้อ สิบสาม หนังสือภายนอกซึ่งประธานกรรมการการเลือกตั้งเป็นผู้รับหนังสือต้องใช้คำขึ้นต้นและคำลงท้ายตามข้อใด กราบเรียนขอแสดงความนับถืออย่างยิ่ง สิบสี่ หนังสือภายนอกซึ่งผู้บังคับบัญชาตำรวจแห่งชาติเป็นผู้รับหนังสือต้องใช้คำขึ้นต้นและลงท้ายตามข้อใด ตอบเรียนขอแสดงความนับถือ สิบห้า หนังสือภายนอกซึ่งผู้รับเป็นสมเด็จพระสังฆราชต้องใช้คำขึ้นต้นและคำลงท้ายตามข้อใด ตอบ กราบทูลและควรมิควรแล้วแต่จะโปรด ข้อ สิบหก หนังสือภายนอกต้องกรอกรายละเอียดตามลำดับ การเรียงลำดับตามข้อใดไม่ถูกต้อง ลงชื่อ ตำแหน่ง คำลงท้าย ข้อ สิบเจ็ด ข้อใดเป็นการกรอกรายละเอียดหนังสือราชการภายนอกในส่วน ส่วนราชการเจ้าของเรื่องที่ถูกต้อง ก็คือให้ลงชื่อส่วนราชการเจ้าของเรื่องหรือหน่วยงานที่ออกหนังสือ ส่วนราชการที่ออกหนังสืออยู่ในระดับกระทรวงหรือทบวง ให้ลงชื่อส่วนราชการเจ้าของเรื่องทั้งระดับกรมและกอง ส่วนราชการที่ออกหนังสืออยู่ในระดับกรมลงมาให้ลงชื่อส่วนราชการเจ้าของเรื่อง เพียงระดับกองหรือหน่วยงานที่รับผิดชอบ ข้อ สิบแปด หนังสือที่ใช้ติดต่อราชการที่ใช้ติดต่อภายในกระทรวงทบวงกรมหรือจังหวัดเดียวกัน เรียกว่าหนังสือชนิดใด หนังสือภายใน ส่วนราชการสำหรับหนังสือภายในต้องกรอกรายละเอียดเรื่องใด มีส่วนราชการเจ้าของเรื่องหรือหน่วยงานที่ออกหนังสือ มีรายละเอียดพอสมควร ส่วนราชการที่ออกหนังสืออยู่ในกรมขึ้นไปให้ลงชื่อส่วนราชการเจ้าของเรื่อง ทั้งระดับกรมและกอง ข้อยี่สิบ รายละเอียดหนังสือรายละเอียดเรื่องใดที่หนังสือภายในไม่ได้แยกไว้แต่รวม อยู่ในข้อความของหนังสืออ้างอิง หนังสือที่ใช้ได้ทั้งระหว่างส่วนราชการกับส่วนราชการ และระหว่างส่วนราชการกับบุคคลภายนอก เฉพาะกรณีที่ไม่ใช่เรื่องสำคัญคือหนังสือชนิดใด ตอบหนังสือประทับตา ข้อยี่สิบสอง หนังสือที่ให้หัวหน้าส่วนราชการระดับกองหรือผู้ที่ได้รับมอบหมายจากหัวหน้าส่วนราชการระดับกรมขึ้นไปเป็นผู้รับผิดชอบ ลงชื่อย่อกำกับตราคือหนังสือชนิดใด หนังตอบหนังสือประทับตา การที่ส่วนราชการต้องการส่งสำเนาหนังสือสิ่งของเอกสารหรือบรรณสารไปที่ส่วนราชการอื่นต้องใช้หนังสือชนิดใด หนังสือประทับตา ยี่สิบสี่ หนังสือประทับตาต้องใช้กระดาษอะไร ตอบกระดาษตราครุฑ ข้อยี่สิบห้า หัวข้อถึงในหนังสือประทับตาต้องกรอกรายละเอียดเรื่องใด ชื่อส่วนราชการหน่วยงานบุคคลที่หนังสือนั้นมีถึง ข้อยี่สิบหก ตาชื่อส่วนราชการของหนังสือประทับตาต้องทำตามข้อใดจึงจะถูกต้อง ตอบประทับตาชื่อส่วนราชการด้วยหมึกแดงและให้ผู้รับผิดชอบลงลายมือชื่อกำกับชื่อย่อกำกับตา ข้อยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ด หนังสือประเทศหนังสือประเภทใดมีสามชนิด หนังสือสั่งการ หนังสือเออข้อยี่สิบแปด ข้อใดเป็นชนิดของหนังสือสั่งการ ตอบคำสั่งระเบียบข้อบังคับ ข้อยี่สิบเก้า ข้อใดเป็นผู้ ข้อความที่ผู้บังคับบัญชาสั่งการให้ปฏิบัติโดยชอบด้วยกฎหมายเรียกว่าอะไร เรียกว่าคำสั่ง สามสิบ คำสั่งต้องใช้กระดาษอะไร ตอบกระดาษครุฑ ข้อสามสิบเอ็ด ข้อความของคำสั่งต้องกรอกรายละเอียดเรื่องใด ตอบเหตุที่ออกคำสั่ง อ้างถึงอำนาจหน้าที่ให้ออกคำสั่ง ลงข้อความที่สั่งและวันใช้บังคับ ข้อสามสิบสอง ข้อความที่ผู้มีอำนาจได้วางไว้โดยอาศัยอำนาจของกฎหมายหรือไม่ก็ได้ เพื่อถือเป็นหลักปฏิบัติงานเป็นการประจำ ตอบระเบียบ ข้อสามสิบสาม ระเบียบต้องใช้กระดาษอะไร ตอบกระดาษตราครุฑ ข้อสามสิบสี่ การจัดทำข้อของระเบียบต้องจัดทำรายละเอียดตามข้อใด ตอบเรียงข้อความที่จะใช้เป็นระเบียบเป็นข้อข้อ ข้อหนึ่งเป็นชื่อระเบียบ ข้อสองเป็นวันที่ใช้บังคับกำหนด จำให้ จำให้ใช้บังคับตั้งแต่เมื่อใด ข้อสุดท้ายเป็นผู้รักษาการระเบียบใดมีมากข้อหรือหลายเรื่องจะแบ่งเป็นหมวดก็ได้ โดยให้ ย้ายข้อผู้รักษาการไปเป็นข้อสุดท้ายก่อนที่จะขึ้นหมวดหนึ่ง ข้อสามสิบห้าตำแหน่งของระเบียบต้องลง ตำแหน่งของผู้ใด ผู้ออกระเบียบ ข้อสามสิบหกข้อความที่ผู้มีอำนาจหน้าที่กำหนดให้ใช้โดยอาศัยอำนาจของกฎหมายที่บัญญัติให้กระทำได้เรียกว่าอะไร ตอบข้อบังคับ ข้อสามสิบเจ็ด ข้อบังคับต้องใช้กระดาษอะไร ตอบกระดาษตราครุฑ ข้อสามสิบแปด ข้อใดเป็นหนังสือประชาสัมพันธ์ ตอบประกาศแถลงการณ์และก็ข่าว ข้อสามสิบเก้า ข้อความที่ทางราชการประกาศหรือชี้แจงให้ทราบหรือแนะแนวทางปฏิบัติเรียกว่าอะไร ตอบประกาศ ข้อสี่สิบ ข้อความที่ทางราชการแถลงเพื่อทำความเข้าใจ ในท่าการ ท่าการของทางราชการหรือเหตุการณ์หรือกรณีใดๆให้ทราบชัดเจนโดยทั่วเรียกว่าอะไร แถลงการณ์ ข้อความที่ทางราชการเห็นสมควรเผยแพร่ให้ทราบเรียกว่าอะไร ตอบข่าว ข้อสี่สิบสอง ข้อใดเป็นหนังสือที่เจ้าหน้าที่ทำขึ้นหรือรับไว้เป็นหลักฐานในทางราชการ ตอบ หนังสือรับรอง รายงานการประชุม บันทึก และก็หนังสืออื่น ข้อสี่สิบสาม ข้อความซึ่งผู้ใต้บังคับบัญชาเสนอต่อผู้บังคับบัญชา หรือผู้บังคับบัญชาสั่งการผู้ใต้บังคับบัญชาเรียกว่าอะไร ตอบ บันทึก สี่สิบสี่ ภาพถ่ายฟิล์ม แถบบันทึกเสียงเรียกว่าอะไร ตอบหนังสืออื่น สี่สิบห้า ข้อความเป็นชั้นความเร็วของหนังสือ ข้อใดเป็นชั้นความเร็วของหนังสือ ด่วนที่สุด ด่วนมาก แล้วก็ด่วน ชั้นความเร็วของหนังสือต้องระบุด้วยตัวอักษรสีใด ตอบสีแดง การระบุชั้นความเร็วของหนังสือต้องระบุที่ใด บนหนังสือและบนซอง ข้อ สี่สิบแปด การลงชื่อรับรองสำเนาหนังสือต้องให้เจ้าหน้าที่ที่ระดับใดเป็นผู้ลงลายมือชื่อ ตอบตั้งแต่ระดับสองหรือเทียบเท่า อันนี้เป็นอันเก่านะคะ เดี๋ยวอัปเดตใหม่เนาะ ข้อ สี่สิบเก้า หนังสือที่มีผู้รับเป็นจำนวนมาก มีใจความเดียวกันให้เพิ่มรหัส พยัญชนะวหน้าเลขทะเบียนหนังสือส่ง เรียกว่าหนังสืออะไร ตอบหนังสือเวียน ข้อ ห้าสิบ หนังการประทับตารับหนังสือต้องประทับที่ใดของหนังสือ ตอบมุมบนด้านขวาของหนังสือ ข้อ ห้าสิบเอ็ด การเก็บหนังสือแบ่งเป็นการเก็บอย่างไร ตอบเก็บระหว่างปฏิบัติ เก็บเมื่อปฏิบัติเสร็จแล้ว เก็บเพื่อใช้ในการตรวจสอบ ข้อ ห้าสิบสอง หนังสือที่ต้องเก็บไว้ตลอดไปต้องปฏิบัติตามข้อใด ประทับตาคำว่าห้ามทำลายด้วยหมึกสีแดง ข้อ ห้าสิบสาม การเก็บหนังสือไว้เพื่อใช้ในการตรวจสอบต้องเก็บอย่างไร เก็บ หน่วยงานของส่วนราชการเจ้าของเรื่องเก็บเป็นเอกเทศ แต่งตั้งเจ้าหน้าที่ขึ้นรับผิดชอบก็ได้ ข้อ ห้าสิบสี่ อายุการเก็บหนังสือปกติให้เก็บไว้เป็นเวลากี่ปี ตอบไม่น้อยกว่าสิบปี ข้อ ห้าสิบห้า หนังสือที่ได้ปฏิบัติงานเสร็จแล้ว และเป็นคู่สำเนาที่มีต้นเรื่องจากคนได้จากที่อื่นให้เก็บไว้กี่ปี ตอบไม่น้อยกว่าห้าปี ข้อ ห้าสิบหก หนังสือที่เป็นเรื่องธรรมดาสามัญซึ่งไม่มีความสำคัญและเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นประจำ เมื่อดำเนินการแล้วให้เก็บไว้ ไม่น้อยกว่ากี่ปี ตอบไม่น้อยกว่าหนึ่งปี ข้อ ห้าสิบเจ็ด หนังสือที่เกี่ยวกับการเงินซึ่งมิใช่เป็นหนังสือสิทธิ หากเห็นว่าไม่มีความจำเป็น เก็บไว้ถึงสิบปีต้องทำความตกลงกับหน่วยงานใดเพื่อขอทำลาย ตอบกระทรวงการคลัง ข้อ ห้าสิบแปด หนังสือที่มีอายุครบ ยี่สิบห้า ปีนับจากวันที่ได้จัดทำขึ้น ส่วนราชการต้องส่งให้หน่วยงานใด ตอบกองจดหมายเหตุแห่งชาติกรมศิลปากร ข้อ ห้าสิบเก้า ข้อใดมีที่มีอายุครบ หนังสือใดที่มีอายุครบ ยี่สิบห้า ปี นับจากวันที่ได้จัดทำขึ้น โดยไม่ต้องส่งเก็บ คือหนังสือที่ต้องสงวนเป็นความลับให้ปฏิบัติตามกฎหมาย หนังสือที่มีกฎหมายข้อบังคับหรือระเบียบที่ออกใช้ เป็นการทั่วไป หนังสือที่ส่วนราชการมีความจำเป็นต้องเก็บรักษาไว้ที่ส่วนราชการนั้น ข้อ หกสิบ การยืมหนังสือระหว่างส่วนราชการ ผู้ยืมและผู้อนุญาตให้ยืมต้องเป็นข้าราชการระดับใด ตอบ หัวหน้าส่วนราชการระดับ กองขึ้นไป ข้อ หกสิบเอ็ด การให้บุคคลภายนอกยืมหนังสือจะกระทำได้จะต้องได้รับอนุญาตจากผู้ใด ตอบหัวหน้าส่วนราชการระดับกองขึ้นไป ข้อ หกสิบสอง ตราครุฑสำหรับแบบพิมพ์ต้องเป็นตราครุฑขนาดใด ตอบ ตัวครุฑสูง สามเซนติเมตร และขนาดครุฑ ขนาดตัวครุฑสูง หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร มาตรฐานซองโดยปกติใช้กระดาษสีใด ตอบกระดาษสีขาวและสีน้ำตาล หกสิบสี่ มาตรฐานของซอง ซี สี่ คือขนาดตามข้อใด ขนาด สองร้อยยี่สิบเก้าคูณสี่ร้อยยี่สิบสี่ มิลลิเมตร ข้อ หกสิบห้า กระดาษบันทึกข้อความต้องใช้กระดาษ ขนาดใด ขนาด เอ สี่ ข้อ หกสิบหก ตรารับหนังสือมีลักษณะตามข้อใด ตอบลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาด สองจุดห้า คูณห้า เซนติเมตร ข้อ หกสิบเจ็ด หนังสือทะเบียนหนังสือลับมีชนิดใดบ้าง ตอบชนิดเป็นเล่มและชนิดเป็นแผ่น ข้อ หกสิบแปด การลงรายละเอียดเกี่ยวกับการส่งหนังสือโดยให้ผู้รับโดยให้ผู้นำส่งถือกำกับไปกับหนังสือเพื่อให้ผู้รับเซ็นกับ เซ็นกับ เซ็นรับกลับคืนมาต้องใช้อะไร สมุดส่งหนังสือและใบรับหนังสือ ข้อ หกสิบเก้า เป็นสมุดสำหรับใช้ลงรายการส่งหนังสือเรียกว่าสมุดส่งหนังสือ ข้อ เจ็ดสิบ ใช้สำหรับกำกับไปกับหนังสือโดยให้ผู้รับเซ็นชื่อแล้วรับกลับคืนมาเรียกว่าอะไร ใบรับหนังสือ รหัสตัวพยัญชนะจังหวัดกาญจนบุรีใช้ว่าอะไร กจ ข้อ เจ็ดสิบสอง รหัสตัวพยัญชนะจังหวัดอุดรธานีใช้คำว่าอะไร ตอบ ออ่างดอเด็ก ข้อ เจ็ดสิบสี่ หนังสือบริหารราชการส่วนกลางเลขประจำของเจ้าของเรื่องประกอบด้วยตัวเลขสี่ตัว ตัวเลขสองตัวแรกสำหรับกระทรวงหรือทบวง หมายถึงส่วนราชการระดับใด ข้อนี้น่าจะเฉลยผิดนะคะ สองข้อนะคะอ่านแล้วผ่านนะคะ ข้อ เจ็ดสิบหก โดยปกติผู้ใดเป็นผู้ลงชื่อและตำแหน่งในหนังสือราชการในส่วนราช ในราชการส่วนกลางและส่วนภูมิภาค ตอบ หัวหน้าส่วนราชการระดับกรมขึ้นไป แล้วก็ผู้ว่าราชการจังหวัด เจ็ดสิบเจ็ด ปฏิบัติหน้าที่แทนใช้ในกรณีที่คณะรัฐมนตรีมอบหมายให้รองนายกรัฐมนตรีคนใดคนหนึ่ง ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีเพราะเหตุใด ตอบนายกรัฐมนตรีตาย นายกรัฐมนตรีขาดคุณสมบัติ และคณะรัฐมนตรีต้องอยู่ในตำแหน่งเพื่อดำเนินงานไปจนกว่าจะตั้งคณะรัฐมนตรีขึ้นใหม่ ข้อ เจ็ดสิบแปด การรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีกรณีมีรองนายกรัฐมนตรีหลายคน ผู้ใดเป็นผู้รักษาการแทน ตอบรองนายกรัฐมนตรีที่คณะรัฐมนตรีมอบหมาย ข้อ เจ็ดสิบเก้า อิเล็กทรอนิกส์ตามระเบียบสารบรรณสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยงานสารบรรณฉบับที่สอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด มีความหมายตามข้อใด ตอบการประยุกต์ใช้วิธีการทางอิเล็กตรอนไฟฟ้าคลื่นแม่เหล็ก หรือวิธีอื่นใดในลักษณะคล้ายกัน การประยุกต์ใช้วิธีการทางแสงหรือการทางแม่เหล็ก อุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการประยุกต์ใช้วิธีการต่างๆ ข้อ แปดสิบ การติดต่อราชการตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยงานสารบรรณฉบับที่สอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ดำเนินการได้โดยวิธีใด หนังสือที่เป็นเอกสารและระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์ แปดสิบเอ็ด คำว่ารายงานการประชุมมีความหมายตรงกับข้อใด ตอบเป็นการบันทึกความเห็นของผู้มาประชุม การบันทึกความคิดเห็นของผู้เข้าร่วมประชุม การบันทึกมติของที่ประชุมไว้เป็นหลักฐาน ข้อ แปดสิบสอง การจดรายงานการประชุม มีวิธีจดตามวิธีใด จดรายละเอียดทุกคำพูดของกรรมการ จดย่อคำพูดที่เป็นประเด็นสำคัญ และจดแต่เหตุผลกับมติของที่ประชุม ข้อ แปดสิบสาม การกั้นระยะในการพิมพ์ต้องกั้นระยะห่างจากขอบกระดาษด้านซ้ายมือประมาณกี่เซนติเมตร ตอบ สาม เซนติเมตร แปดสิบสี่ ตัวอักษรสุดท้ายควรห่างจากขอบกระดาษด้านขวาไม่น้อยกว่ากี่เซนติเมตร ตอบ สองจุดห้า เซนติเมตร ข้อ แปดสิบห้า การย่อหน้าซึ่งใช้ในกรณีที่จบประเด็นแล้ว จะมีการขึ้นข้อความใหม่ให้กั้นหน้ากี่จังหวะ ตอบ สิบ จังหวะเคาะ แปดสิบหก การเว้นวรรคโดยทั่วไปเว้นกี่จังหวะเคาะ ตอบ สอง จังหวะเคาะ แปดสิบเจ็ด การเว้นวรรคในเนื้อหาเรื่องที่พิมพ์เนื้อหาเดียวกันให้เว้นกี่จังหวะเคาะ ตอบ หนึ่ง จังหวะเคาะ แปดสิบแปด สิ่งแรกที่ต้องทำในการเสนอหนังสือคือข้อใด ตอบแยกหนังสือออกเป็นประเภทเสียก่อน ข้อ แปดสิบเก้า เรื่องการเสนอเรื่องด่วนด่วนมากด่วนที่สุดต้องเสนออย่างไร แยกออกปฏิบัติโดยเร็วรีบเสนอขึ้นไปทันที ข้อ เก้าสิบ การตรวจสอบเรื่อง การตรวจสอบเพื่อเร่งรัดงานมีการเร่งรัดตามข้อใด ตอบ อ่าเร่งรัดประจำสัปดาห์ เร่งรัดประจำเดือน แล้วก็เร่งรัดประจำปี ก็สำหรับระเบียบสารบรรณนะคะ เก้าสิบ ข้อนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อ ต่อผู้ที่รับฟังนะคะ ก็ยังไงก็ ขอขอจบคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับ กดไลค์นะคะ แล้วก็กดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ